สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเล็กในป่าใหญ่นะคะ ทำเลบนเนินเขาค่ะ ไว้พักผ่อนสบายเลยนะคะ จัดตกแต่งไว้แนวสไตล์คาเฟ่เลยทีเดียวค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ขนาด หกสิบสอง ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ มีใบอนุญาตก่อสร้างเรียบร้อยค่ะ มีไฟกิ่ง มีกล้อง ซี ซี มี Wi-Fi ทู มีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู การเดินทางที่สะดวกสบายอยู่ติดถนนลาดยาง ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบ หมู่ สอง ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทำเลอยู่บนภูเขานะคะ บนเนินเขาค่ะทุกท่าน ไม่เรียกว่าบนภูเขานะคะ เห็นวิวภูเขาแบบเต็มๆตาค่ะ ได้สัมผัสกับธรรมชาติ อันแสนบริสุทธิ์ห่างไกลมลพิษ หลังเล็กแต่ครบครันค่ะ สามารถเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ มีครัวแยก มีบาร์ไว้นั่งชิลๆ มีสนามหญ้ารอบบ้าน มีเตาผิงหน้าบ้าน มีสวนหินข้างบ้านด้วยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้สถานีตำรวจ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ และอยู่ในโซนของแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ หลายๆแห่งเลยทีเดียว สนใจติดต่อนัดชมนะคะ สามารถติดต่อกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป และสามารถยื่นกู้ได้นะคะ สนใจโทรคุยสอบถามโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปดีกว่านะคะ โทรคุยได้เลยนะคะทุกท่าน อย่าลืมไปชมพื้นที่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ